สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ ที่กำลังรับชมหลังวัดอะคาเดมี่นะคะ High Power นะคะสำหรับคลิปนี้ นะเจี๊ยบก็ จะมาบอกนะคะ สูตรลัดที่สุดเลยนะคะสำหรับ นะคะ วิธีการ ทำให้สิ่งที่หายไป กลับ คืนมา แบบเร็วที่สุดนะคะ อะไรก็ได้นะคะที่หายไปจากชีวิต นะคะ ยกเว้น สิ่งที่มัน ไม่มีชีวิตแล้วอะ <laughs> สิ่งที่ตายไปแล้วนะคะ สิ่งที่จากไปแล้ว จากไปลับนะคะ ไม่กลับมานะคะ ยกเว้นนะคะ แต่สิ่งอื่นๆ เช่นการเงินหรือ คนรัก นะที่ มีทีท่าว่าจะ คืนกลับมานะคะ อยู่ด้วยกันมีความสัมพันธ์ที่ดี ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าจะเป็น ข้าวของหรือทรัพย์สินอะไรก็ได้นะคะ ที่ไม่ตายก็หาใหม่ได้อะค่ะนะคะ วิธีทำให้มันกลับคืนมาหาเราเร็วที่สุดนั่นก็คือ การ วิธีนี้เรียกว่าการใช้ปัญญานะคะ ใช้ปัญญา ใช้ปัญญาในการดับทุกข์นะคะ วิธีง่ายๆ ที่เจี๊ยบใช้นะคะ บอก ตัวเอง คือเป็นคนที่แบบเวลาที่เราหาของไม่เจออะสมมุตินะคะ สมมุติว่าเราหา กางเกงเสื้อตัวที่เราโปรดตัวที่เรารักที่เราใส่แล้ว ชอบอะนะคะ แล้วอยู่ๆมันหายไปมันหาไม่เจอนะคะ แล้วเราก็เครียดนะ ทุกข์มาก ข้องใจสงสัย เอาไปทิ้งไว้ที่ไหนให้ใครหรือเปล่า คือเครียดอะ คือพยายามหาคำตอบว่ามันอยู่ไหนนะคะ อยากจะสบายใจ สุดท้ายแล้วอะ หาเท่าไหร่มันก็หาไม่เจออะค่ะ เท่ากับว่ามันอาจจะ หายจริง หรือมันอาจจะหายไม่จริงก็ได้ แต่ที่แน่ๆ ณ ตอนนี้มันหายไปแล้ว ซึ่งมันอาจจะไม่ได้กลับคืนมาก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่ ต้องพยายามบอกตัวเองย้ำๆเลยอะนะคะ ว่าจะทำยังไงให้แบบเรา เราไม่ทุกข์เรื่องนี้อีกต่อไปอะนะคะ คือต้องบอกตัวเองแบบนี้ว่า เวลาที่ เวลาที่เราเจอของบางสิ่งบางอย่าง หรือเวลาที่เราได้รับ ของบางสิ่งบางอย่างได้เงินฟรี หรือว่าเจอเงินข้างถนน ที่หาเจ้าของไม่เจอ หรือ ใครให้อะไรเรามาแบบแบบฟรีๆอ่ะแล้วเป็นของที่มันถูกใจเราอ่ะพอเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราชอบเราอยากได้เราใช้มันเรามีความสุข นะเช่นเดียวกันเวลาที่คนอื่นได้รับ นะอย่างเช่นสมมติกางเกงที่มันหายไปเสื้อที่มันหายไปหรือเงินทองอะไรที่มันหายไปอะหาไม่เจออะ คือให้คิดเสียว่านะคิดแบบนี้ว่า คนที่เขาเจอ คนที่เขาได้ไปคนที่เขาใส่หรืออะไรก็แล้วมันอาจจะเกิดจากการที่เราเลินเล่อเราลืมเองลืมที่เก็บลืมที่วางหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้คิดซะว่าคนที่เจอคนที่ได้ใช้เนี่ย เขาต้องมีความสุขนะเขาต้อง ประทับใจ มากแน่ๆเขาต้องชอบแน่ๆเขาต้องแบบดีใจแน่ๆที่แบบเฮ้ยเจอเงินเราเขาต้องดีใจแน่ๆที่เขาได้กางเกงตัวใหม่ตัวสวยกางเกงสวยๆเสื้อสวยๆนะคะเขาต้องดีใจแน่ๆที่แบบเขาไม่ต้องเสียเงินไปซื้อ ของใหม่เพราะว่า เขาเก็บของเก่ามาใช้เจอของเก่านะคะ ให้คิดแบบนี้ไปเลย และทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องคนรัก ให้คิดแบบนี้คือให้เรามองในแง่ที่ดีอ่ะพอเรามองในแง่ที่ดีได้แล้วเนี่ย สิ่งดีๆมันจะปรากฏกับตัวเราเองอย่างเช่นเราอาจจะได้เสื้อผ้าใหม่ก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องได้ชิ้นเก่าเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้กางเกงใหม่เสื้อใหม่หรือเงินใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนรักใหม่ๆนะคะ แน่นอน เราจะลืมของเก่าไปเลย อันเนี้ย เจ๊ คิดว่าเจ๊พูดจริงไหมใครเจอสภาพแบบนี้นะคะ บอกกันได้นะคอมเมนต์มาหน่อยใครเจอสภาพแบบนี้เวลาที่ได้ของใหม่แล้วอะลืมของเก่าไปเลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยว่าใครที่เป็นทุกข์นะคะหาของไม่เจอเสียของรักไป นะ ให้มองหา แง่ที่ดีแง่วิธีที่ทำยังไงเนาะให้เราตัดใจปรงได้ให้เรารู้สึกดีๆกับการที่ เรา ทำของหาย เพราะไม่แน่เราอาจจะลืมเองคืออย่าไปโทษว่าใครขโมยอย่าไปโทษอย่าไปหาว่าเออ ใครต้องแบบ โกหกต้องแบบ เอาของเราไปแล้วไม่บอก หรือ ใครไม่รับผิดชอบของเราทำของเราหายทำของเราตกหล่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าไปโทษ ใครเลยเพราะว่าเวลาที่เราโทษอ่ะ เราอ่ะจะได้ความทุกข์นั่นเองเพราะว่าโทษทุกข์นั้นอ่ะมันจะมาตกที่เรามันจะทำให้เราเนี่ยหาทรัพย์ยากมันจะทำให้เราหาของใหม่ๆมาใช้ยากมันจะทำให้เราแบบ ไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆไม่มีของใช้ใหม่ๆเข้ามาเพราะเมื่อไม่มีเงินนะไม่มีความสุข สิ่งของต่างๆมันก็ไม่มาหาเราอ่ะมันไม่เป็นแรงดึงดูดอ่ะนะพยายามทำใจอ่ะให้มันแบบ มีค่ามากมายมหาศาลเพื่อจะเป็นแรงดึงดูดสิ่งที่มันจะเข้ามาหาเรามหาศาล นะคะ ให้มันสะท้อนกลับมาในแง่มุมที่ดีนะคะ สิ่งนี้ถ้าคุณทำได้ เร็ว เร็วเท่าไหร่ มันก็จะได้ผลเร็วเท่านั้นนะ มันอยู่ที่ค่าใจของของของผู้ปฏิบัติ ถ้าคุณยิ่งปฏิบัติได้เร็วเท่าไหร่ คุณทำได้ คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่เร็วขึ้น นะคะ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกัน confirm <laughs> นะคะ confirm และฟันธง ฟันทิ้งนะคะ แน่นอนว่า ต้องได้ผลลัพธ์เร็วแน่ๆ ลองทำดูนะคะ มันอยู่ที่คุณ มันอยู่ที่ตัวคุณ มันอยู่ที่ค่าใจของคุณ คุณทำได้เร็วเท่าไหร่ ทำ <laughs> ยิ่งรีบทำเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดีสำหรับตัวคุณนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้รับความสุขนะคะ สำหรับใครที่ทำของหาย ทำเงินหาย มีคนขโมยไป หรือมีคนยืมไปแล้วไม่คืน อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ให้ใช้ วิธีแบบนี้ ให้ไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ รับประกันว่าได้ผลแน่นอน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้ รับสิ่งที่หายไปอ่ะกลับคืนมาอย่างรวดเร็วที่สุดเลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า